สวัสดีครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับวันนี้เป็น นัดสุดท้ายนะครับส่งท้ายเลกแรกนะครับ ที่ในบ้านชลบุรี เอฟซี นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผลนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รออัปเดตสกอร์ครับ รอรอ อาร์ โอ วี ก่อน
ไม่ล้ำนะ โอเค วันนี้มึงยิงแน่อยู่
จะหมดเลขแรกแล้วพี่
ฮะ
จะหมดเลขแรกแล้ว
กูเนี่ย น้ำตากูจะไหล ตอนเชียงใหม่อ่ะ เสียงแววมาข้างหูอ่ะ ขายแม่งทิ้งไปเลย โอ้สงสารแม่งเลยเนี่ย มันเล่นดีนะทิ้งไม่ได้เลย จะเช็คอะไร
ตอนนี้กำลังเช็ค สกอร์นะครับ
เฮใหม่เฮใหม่รอบ
ชลบุรีนำแล้วครับ
ชลบุรีดังๆครับเรามาเชียร์
ชลบุรี
เรามาเชียร์ และผู้ทำประตูที่หนึ่งให้แก่สโมสรชลบุรี
ใครใคร
ขอสุรนาวีประกาศให้กับผู้เล่นหมายเลขเจ็ด
นะครับก็ กำลังพักครึ่งแรกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์ แฟนบอลกันนะครับ ว่า มีความมั่นใจแค่ไหนนะครับวันนี้ครับ วันนี้มีความมั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจมากว่าอยู่จะยิงแล้วก็ยิงไปแล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็จะชนะแล้วเราก็จะเอาสามแต้มทั้งตอนนี้แล้วก็ห้าทุ่มครึ่งด้วยแล้วก็จะได้สามแต้มอีก
ตอนนี้ถ้า เรา เราจะขึ้นไปอยู่ที่สามเลยนะ
แน่นอนค่ะแล้วก็ทั้งชลบุรีทั้งเชลซีวันนี้จะชนะ
นั่นนะ
แล้วพี่
มันต้องอย่างนั้นใช่ถูก มันต้องอย่างนั้น ลังนิกไม่รู้จักเรารู้จักแต่ลังนก
ใช่ค่ะ
อะไร <laughs> วันนี้มีความคิดเห็นยังไงครับ แมตช์นี้
วันนี้อย่างน้อยต้องสามแต้มครับ
เรามีลุ้นถึงแชมป์ไหม
โอ้ยหนึ่งในสามพอครับปีนี้ด้วยฟอร์มตอนนี้นะฮะ
นี่
เราจะไป เอ เอฟ ซี
มันต้องอย่างนั้น ตอนนี้นะครับครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ชลบุรี นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับตอนนี้
อาจจะได้หนึ่งศูนย์แล้วปัด
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครึ่งหลังกันครับ ลุ้นนะครับจะได้อีกหนึ่งประตูหรือเปล่า
เฮ้ยมันตั้งใจป่ะ
รอเช็ค อาร์ โอ วี ก่อน
แดกเลยจับบอลนี่เรียก
รอรอเช็ค อาร์ โอ วี ก่อนอีก
เหมือนปล่อยบอลตกทีนึงกระดกข้ามหัว ว่าไม่รับเช็ค วี เอ อาร์ อยู่หรือไม่จะเอาอย่าง ไอ้นั่นก็เจ็บ
ตอนนี้รอเช็ค วี เอ อาร์ ครับ อาร์ โอ วี
อาร์ โอ วี
ครับ
อ๋อ เอ วี
ใช่
ใครยิงอ่ะแจ๊บเหรอ ไอ้ยิ้ม
ถึงอยู่ในสนามเราก็ได้ดูเหมือนกัน
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำ ไม่ล้ำไม่ล้ำแต่เปล่า เปล่า
โอ้กระดกข้าม เรียบร้อย วรเชษฐ์ สองศูนย์แล้วครับ จังหวะนี้ลุ้นลุ้นเตะมุมครับ โอ้โห อันนี้ไม่ต้องเช็คเลย อันนี้ไม่ต้องเช็คครับ ระเบิดบอม คึกคักคึกคัก นาทีที่แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ ประตู ชลบุรีเจ็บนะครับ
แหมพอยิงเยอะนะ ต่อต่อ
แล้วก็ทดเวลาด้วยห้านาทีนะครับตอนนี้ ตอนนี้หมดเวลาเก้าสิบนาทีแล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเลยนะครับ
ได้ลงพอดี
ประตูชลบุรีครับเปลี่ยนครับตอนนี้ นาทีที่เก้าสิบนะครับโอเคครับ จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ครับ สามแต้มครับสามแต้มสามศูนย์ยูฮู
นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้เกียรติทุกท่าน
สะใจ
มีค่าเดินทางมาร่วมชมและเชียร์การแข่งขัน ในวันนี้รวมถึงตลอดการแข่งขันใน
จบอันดับสาม
ห้าเกมนะครับที่ผ่านมาในเลกแรกนะครับ
โอเคครับ
แข่งขันกันหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับให้กับ
โอ้โห ตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศรอส่งนักเตะนะครับจะหมดเลกแรกนะครับ
แต้มเอง สี่แต้มลุ้นแชมป์เอง
แล้วก็หยุดพักยาวนะครับหนึ่งเดือนนะครับ
เจอเลย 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 เจอเลย
สามศูนย์แล้วก็ขึ้นที่สาม กูลืมเชียงใหม่ไปเลย
ยูวิยงสู้
ยู ยูยงสู้
ยูวิยงสู้ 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 ยูยงสู้ ยู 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 นัดสุดท้าย นัดสุดท้ายในบ้านนะครับขอมือนักเตะทุกคนด้วยครับสูงๆครับมา
จูเนียร์
ทุกคนด้วยครับแฟนบอลทุกคนด้วยมา
พ่อเกิดฤทธิ์
เฮ้ มือสูงๆครับมา
เฮ้ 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 เฮ้
รวมพลังกายใจ มุ่งสู่ความยิ่งใหญ่เอาที่ใจ ของเราปรารถนา เลือดที่สีน้ำเงินผ่านในกายของเราหายใจเข้าออกคือชลบุรีเอฟซี มองทะเลสีครามหมู่ฉลามว่ายอยู่แต่ไม่รู้ จะเหน็ดเหนื่อยเลย เป็นฉลามทั้งกายเป็นฉลามทั้งใจไม่มีวันจะเปลี่ยนผันไป เราคือชลบุรีเอฟซี เราคือชลบุรีเอฟซีเราจะสู้ ด้วยกันตลอดไป เราคือชลบุรีเอฟซีเราคือชลบุรีเอฟซีรวมพลังเพื่อความยิ่งใหญ่ เราคือชลบุรีเอฟซีเราคือชลบุรีเอฟซีเราจะสู้ด้วยกันตลอดไป เราคือชลบุรีเอฟซีเราคือชลบุรีเอฟซีรวมพลังเพื่อความยิ่งใหญ่ ชลบุรี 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 ชลบุรี
ไม่ไม่มีใครเลยอ่ะ ไม่มีใครมาเลย
โอเค โอเคครับ วันนี้นะครับชลบุรีก็เก็บสามแต้มได้นะครับตอนนี้รั้งที่สามเลยนะครับ คลิปนี้ ผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ